การเป็นแม่เนี่ย มันคือการเดินทางแบบไหนกันนะสำหรับผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อพาย การเดินทางครั้งนี้มันเปลี่ยนชีวิตเธอไปตลอดกาลเลยครับ วันนี้เราจะมาลองดูเรื่องราวที่ซาบซึ้งใจของเธอไปพร้อม ๆ กัน นี่แหละครับ ประโยคนี้เหมือนเป็นหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลย มันสะท้อนความรู้สึกของการเป็นแม่ได้ครบทุกมิติเลยนะ ทั้งความหนักอึ้งของความรับผิดชอบ ความสุขที่มันเปี่ยมล้นออกมา ความเจ็บปวด แล้วก็ความรักที่มันอิ่มเต็มหัวใจ ซึ่งทั้งหมดนี้พายกำลังจะได้สัมผัสในไม่ช้า เรื่องมันก็เริ่มตรงนี้ครับ ที่พายคุณแม่มือใหม่ที่กำลังเผชิญหน้ากับโลกใบใหม่เลย พร้อมกับลูกสาวตัวน้อยวัยแค่ 2 เดือน ที่ชื่อน้อยหนา ทั้งคู่อยู่ในบ้านไม้เก่าของคุณยาย ซึ่งเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยความทรงจำในวัยเด็กของพายเอง นี่คือภาพความเป็นจริงเลยนะครับ ของคนเป็นแม่ พายเหนื่อยล้าจนแทบจะยืนไม่ไหว เสื้อยืดก็เปรอะคราบน้ำนม ผมผ้ายุ่งเหยิงไปหมด สิ่งเดียวที่เธออยากได้มากที่สุดในตอนนั้น ก็คือการได้หลับตาสัก10 นาทีก็ยังดี แต่แล้วต้นสามีของเธอก็เข้ามาครับ เหมือนเป็นแสงสว่างเลยนะ มาพร้อมกับอาหารแล้วก็ค่อยๆ อุ้มลูกไปดูแลต่อ เป็นภาพการเริ่มต้นของครอบครัวใหม่ ที่ต่างคนต่างก็กำลังเรียนรู้ไปด้วยกัน แต่ว่าความสงบสุขแบบนี้มันก็อยู่ได้ไม่นานครับ เพราะในคืนหนึ่งก็มีเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้น แล้วมันก็ได้เปลี่ยนทุกอย่างไปเลย คือเรื่องมันเกิดกลางดึกคืนหนึ่งครับ เสียงร้องไห้ของน้อยหนาดังขึ้นมา แบบไม่ยอมหยุดเลย มันไม่ใช่เสียงร้องไห้แบบปกติที่เคยได้ยิน แต่มันเป็นเสียงที่เหมือนกรีดลึกลงไปในใจของพายเลยนะ ปลุกสัญชาตญาณความเป็นแม่ให้ตื่นขึ้นมา พร้อมกับความกังวลที่มันเริ่มก่อตัวขึ้นในใจ คำถามแรกที่แวบเข้ามาในหัวของพ่อแม่มือใหม่เลยก็คือ หรือว่าลูกจะเป็นไข้ พอพายกับต้นได้ลองเอามือไปแตะตัวลูกสาวเท่านั้นแหละครับ ทั้งคู่มองหน้ากัน ในแววตาตอนนั้นมันเต็มไปด้วยความตื่นตระหนกสุดขีด ภาพมันก็เลยตัดมาที่ตี 1ฝนตกหนักมาก แล้วทั้งพายทั้งต้นก็ต้องวิ่งฝ่าสายฝนกันไปที่สถานีอนามัยของหมู่บ้าน พายกอดลูกน้อยเอาไว้แนบอกเลย สัมผัสได้ถึงลมหายใจร้อนๆของลูก เหมือนพยายามจะปกป้องลูกจากทุกอย่างรอบตัว ในใจของพายตอนนั้นน่ะ มันมีแต่คำภาวนาปนกับความรู้สึกผิดครับ อย่าเป็นอะไรเลยนะลูก แม่ขอโทษที่ดูแลหนูไม่ดีพอ เป็นความรู้สึกที่คนเป็นพ่อเป็นแม่หลาย ๆ คนน่าจะเข้าใจดีเลย พอเจ้าหน้าที่บอกว่า อ๋อ เป็นแค่ไข้หวัดธรรมดาเพราะอากาศเปลี่ยนเท่านั้นแหละ โอ้โหพายปล่อยโฮออกมาเลยครับ คือมันโล่งอกมาก แต่ในขณะเดียวกันนะ ความรู้สึกผิดมันก็ถาโถมเข้ามาอีกว่า เราตื่นตระหนกเกินไปหรือเปล่า แต่รู้ไหมครับว่า เหตุการณ์คืนนั้นน่ะ มันไม่ได้จบแค่ความรู้สึกผิดนะ มันกลายเป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญเลยที่ทำให้พายได้เข้าใจความหมายของการเป็นแม่จริง ๆ แล้วก็เป็นคำพูดของต้น สามีเธอนี่แหละครับ ที่เปลี่ยนทุกอย่างไปเลย เขาบอกพายว่า การเป็นแม่ที่ดีเนี่ยไม่ได้หมายความว่าต้องสมบูรณ์แบบ ไม่เคยทำอะไรผิดพลาดเลย แต่คือการรักลูกมากพอที่จะไม่ยอมแพ้ต่างหากคำพูดนี้มันเปลี่ยนความรู้สึกผิดของพาย ให้กลายเป็นความภูมิใจในความรักที่เธอมีให้ลูกเลยครับ พออีก2 วันต่อมา น้อยนาหายดีแล้ว โอ้โห เสียงหัวเราะของเธอก็กลับมาทำให้บ้านไม้เก่าหลังนี้ มีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่งครับ พายเองก็เริ่มมองเห็นความสวยงามในความไม่สมบูรณ์แบบของตัวเอง แล้วก็ยอมรับบทบาทใหม่นี้ ด้วยหัวใจที่เปิดกว้างมากขึ้น และประสบการณ์ครั้งนี้นะครับ มันไม่ได้สอนแค่เรื่องปัจจุบันนะ มันยังทำให้พายได้มองย้อนกลับไปถึง ผู้หญิงที่เป็นแม่มาก่อนเธอด้วย ก็คือแม่แล้วก็ยายของเธอเอง พายเริ่มเก็ตเลยครับ ว่ารอยยิ้มเหนื่อยๆของยายเนี่ยมันหมายความว่าอะไร เธอนึกย้อนไปถึงแม่ของตัวเองที่ไม่เคยตีเธอเลย ใช้แต่คำพูดที่อ่อนโยนเสมอมา จนเธอตระหนักได้ว่า นี่แหละคือมรดกแห่งความรักที่ถูกส่งต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่นในครอบครัวของเธอ และในที่สุดพายก็เหมือนกับได้ตกตะกอนความคิดบางอย่างที่มันลึกซึ้งมากๆเลยครับว่า ท่ามกลางความเหนื่อยล้าที่ดูเหมือนจะไม่มีวันจบสิ้นเนี่ย ความสุขที่แท้จริง มันไม่ได้มาจากการได้พักผ่อนหรอก แต่มันมาจากการที่เราได้เฝ้ามองชีวิตเล็ก ๆ ที่เรารัก เติบโตขึ้นในทุกๆวันต่างหาก แล้วเวลาผ่านไปครับ จนวันหนึ่ง วันนั้นก็มาถึง วันที่คำพูดแค่คำเดียวจริง ๆ เปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างไปเลย แล้วก็เป็นบทสรุปที่ทรงพลังที่สุดของการเดินทางครั้งนี้ด้วย จาก2 เดือนแรกที่เหนื่อยสายตัวแทบขาด มาถึงคืนที่ลูกเป็นไข้จนใจจะสลาย ตอนนี้1 ปีผ่านไปแล้วครับ พายได้ผ่านอะไรมาเยอะมาก ทั้งความเหนื่อย ความกลัวและความสุข และตอนนี้เธอก็กำลังจะได้รับของขวัญที่ล้ำค่าที่สุดแล้ว แล้ววันหนึ่งครับ น้อยหน่าที่ตอนนี้ขวบกว่าๆแล้ว ก็คลานมาหาพาย แล้วก็เปล่งเสียงออกมาเป็นคำแรกในชีวิต แม่ คำว่าแม่แค่คำเดียวนี่แหละครับ เหมือนกับว่ามันหยุดเวลาได้เลยนะ น้ำตาแห่งความสุขนี้ไหลออกมาไม่หยุดเลยครับ ความเหนื่อย ความกังวลทุกอย่างที่เคยมี มันหายไปหมดเลยในพริบตา แล้วต้นสามีเธอก็พูดขึ้นมาเหมือนตอกย้ำความจริงข้อนี้เลยครับว่า เห็นไหมพาย แม่คนนี้เก่งที่สุดในโลกแล้ว เพราะท้ายที่สุดแล้ว ความรักต่างหากคือสิ่งที่สำคัญที่สุด ไม่ใช่ความสมบูรณ์แบบเลย เรื่องราวทั้งหมดของพายเนี่ยนะครับ มันนำเรามาสู่บทสรุปที่สวยงามมาก มันคือเรื่องของความรักที่ส่งต่อกันเป็นทอดๆ ไม่เคยขาดหายไปไหนเลย มันคือสายใยที่เริ่มจากรุ่นคุณยาย ส่งต่อมาที่รุ่นคุณแม่ จนมาถึงตัวพายในวันนี้ แล้วในที่สุดเธอก็เข้าใจแล้วครับ ว่าเธอคือส่วนหนึ่งของสายใยแห่งความรักนี้ และมีหน้าที่ที่จะต้องส่งต่อมันไปยังน้อยหน่า ลูกสาวของเธอ สุดท้ายพายก็เข้าใจครับว่า การเป็นแม่เนี่ยมันไม่ใช่แค่การเลี้ยงเด็กคนหนึ่งให้โตขึ้นมานะ แต่คือการรับช่วงต่อมรดกที่ล้ำค่าที่สุด ซึ่งก็คือความรักที่มันถูกส่งต่อกันมาเนิ่นนานแล้ว พอได้ฟังเรื่องราวของพายแล้ว มันก็อาจจะทำให้เราได้กลับมาฉุกคิดเหมือนกันนะครับว่า แล้วในครอบครัวของเราล่ะ ความรักมันถูกส่งต่อกันมาในรูปแบบไหนกันบ้าง